Just to believe
ก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการรับ planet ix นะครับ ไปที่รับ planet ix นะครับ เสร็จแล้วกด register หรือการลงทะเบียนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาลิงก์ลงทะเบียนของ planet ix นะครับ
All my feelings, no one to save me.
ใส่ username
It's all or nothing really, got away, you're driving me crazy. I need somebody
เสร็จแล้วก็ใส่อีเมลนะครับ
to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down,
เสร็จแล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิด
I was getting kinda used to being someone you love.
เช็คดูและใส่ให้ถูกต้องนะครับ
Going under in this house filled with snow I'm to turn to.
หรือใส่ข้อมูลเสร็จเราก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ
Way above and got me slipping
เพื่อที่เราจะได้
I need somebody,
เข้าโปรแกรมของ planet ix นะครับ
somebody to heal, somebody to have, just to know
เราจะใช้ชื่อ username และก็อีเมลข้างบนนะครับ เพื่อที่จะล็อกอินเข้าไปใน planet ix
I guess I kinda like
และก็รหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสผ่านไว้ล็อกอินสองครั้งนะครับ
nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, then you pulled the rug. I was getting kinda used to being
กรอกเข้าไปให้เหมือนกันนะครับ ทั้งข้างบนข้างล่าง
I tend to close my eyes
เสร็จแล้วก็ติ๊กตรงช่องว่าง แล้วก็ติ๊กที่ฉันไม่ใช่ robot นะครับ แล้วก็กดรูปที่เขากำหนดให้มานะครับ
And now the day bleeds
กด Verify ดูนะครับ ติ๊กรูปอีกครั้งนะครับ
through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug.
แล้วก็กด Verify แล้วก็กดส่งเข้าไปนะครับ
Love, but now the
ใส่ชื่ออีเมลที่เราลงทะเบียนไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน ชื่อก็ได้อีเมลก็ได้นะครับ
through it all, I let my guard down, then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love.
และรหัสผ่านของเรา กดล็อกอินนะครับ
I was getting kinda used to
แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ชื่อนามสกุลของเรานะครับ
Remember me, we never need each other.
แล้วก็ติ๊กตรงเพศของเรานะครับ แล้วก็ประเทศที่เราอยู่นะครับ
We are now still, we never be alone. Those days are gone. Now won't you said
แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ
is
เช็คดูวันเดือนปีเกิด แล้วก็ติ๊กรูป แล้วก็ติ๊กที่ส่งเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ การลงทะเบียน
Don't want to
ง่ายๆนะครับ
alone tonight.
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเอา gift code นะครับ คะแนนที่ คราววัน นะครับ
Right, falling so
ไปที่สี่ขีดข้างบนนะครับ
fast this time.
กดเครื่องหมายบวก
What did I say?
แล้วกด redeem voucher นะครับ ไปเอา gift code ที่หน้าของ คราววัน นะครับ เข้ามาวางตรงนี้แหละครับ ไปที่หน้า คราววัน เลย เสร็จแล้วไปที่สามขีดนะครับ ไปที่ Account หรือบัญชีของเรา แล้วก็ติ๊กที่ gift code เลื่อนลงมานะครับ ไปที่ Planet ix นะครับ เขาจะมี gift code ให้เรา แต่ละคนก็ได้ไม่เท่ากันนะครับ
Don't want to be
นี่ครับ รหัสมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็กด Copy คัดลอกไปวางที่ Planet ix
tonight.
กดคัดลอกไปเลยนะครับ
Falling so hard, so fast.
มาที่หน้า planet ix นะครับ กดวางครับ
What did I say?
แล้วกด Redeem Claim อีกครั้งนะครับ กดอีกครั้งครับ เสร็จแล้วครับ การรับคะแนนและการลงทะเบียน ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ
I want to say this right.